นี่นะฮะรถไม่ได้จอดรอนะครับ ถึงสถานีก็เดินชมได้ครับไม่จำกัดเวลาฮะ รถชมวิวจะวิ่งสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าเวลาเรื่อยๆนะฮะ คันไหนเข้าไปขึ้นได้ทุกคันครับผมนะครับด้านในมี เจ็ดจุดเจ็ด สถานีนะฮะ ขึ้นลงตามจุดตามสถานีนะครับไปดูได้ครับผมนะฮะ เราจะขับผ่านครับ นะจ๊ะ จ้า อากาศเริ่มดีแล้วครับผมนะ จ้าเย็นเจี๊ยบเลยจ้า นะ จ้า จ้าจ้าลมฮ้อนครับผม ครับผม อ่าไปชมด้านซ้ายมือครับผมนะฮะซ้ายมืออันนี้เป็นนกฟลามิงโก้ฮะ
ฟลามิงโก้
มีสองสีฮะ ลักษณะคอยาวขายาวครับนกฟลามิงโก้ฮะ
ฟลามิงโก้เหมียว
จ้าจ้า ด้านขวามือฮะจะมีช่องหินอยู่นะฮะนอนอยู่ข้างในครับอันนี้จะเป็นไฮยีน่านะครับ ไฮยีน่าลายจุดนะครับนอนข้างในนะนอนนะไม่ใช่ตายนะครับนอนนะฮะอ่านอนเวรครับผมนะฮะ จ้านอนครับ แมนครับด้านซ้ายมือฮะ อยู่ที่พื้นปูนนะครับเป็นขอนไม้ตั้งไว้นะฮะหางลายสลับขาวดำ ตรงนี้จะเป็นลีเมอร์ฮะ ลีเมอร์หางแหวนนะฮะอันนี้เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นครับเกาะมาดากัสการ์ครับผมนะฮะ
อ๋อ
ลีเมอร์นะจ๊ะ
น่ารักนะ
นะจ๊ะ จ้าด้านซ้ายมือก็จะเป็นนาคเล็กนะนะฮะเดี๋ยวเราไปลงจุดนี้ก็เดินย้อนกลับไปชมก็ได้นะครับ นาคเล็กนะครับจ้าถ้าไม่เจอนาคแสดงว่าไปบวชเลยนะครับผมจ้า จ้าต่อไปสถานีที่หนึ่งครับสถานีหมีฮะชมหมีชมนกนะฮะ เราจอดตรวจสอบลงได้นะครับอย่างที่บอกไว้นะฮะเดินชมได้ครับไม่จำกัดเวลาฮะเราจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามารับเรื่อยๆไปไหนเข้ามาขึ้นได้ทุกคันครับผมนะฮะขึ้นลงตามจุดตามสถานีจ้า แล้วผมที่จอดที่เองครับด้านหน้าจะลงชมหมีชมนกนะฮะเราจอดตรวจสอบลงได้นะนะฮะ ลองดูไหมจ้าเดินดูได้นะดูหมีเสร็จก็เดินเข้าดูนกข้างในได้นะ
ป้าลงไหมล่ะ
มาล่าชมกันแล้วเราไปสถานีที่สามครับคนชอบแรด ไปชมแรดตัวใหญ่ๆกันนี่ครับลูกเขายังน่ารักเหมือนเดิมปิดปิดปิดอยู่นะครับ ตามปกติเขาจะโชว์สองรอบนะครับตอนสิบโมงครึ่งกับบ่ายสองโมงครึ่งตอนนี้ก็มีลูกเยอะนะครับ นี่ครับคาบิบาร่า ลูกน้อยเยอะแยะหมดเลย
บ๊ายบายมันเร็วบ๊ายบายมัน
ต่อไปซ้ายมือครับแรดตัวใหญ่ๆโคนต้นไม้ นี่แรดขาวครับ แรดขาวเพศผู้ครับน้ำหนักหลายตันยาวๆนี่ครับเรียกตัวเจมบอกนะครับไม่ใช่กวาง นะครับอันนี้แรดนะครับแรด อันนี้จะเป็นชะนีมือขาวนะครับขวามือชะนีมือขาว น่ารักน่ารักได้มาจากสวนสัตว์เขาดิน
เขาดินมาจาก
นะครับชะนีมือขาวจากนะครับชะนีมือขาวไปชมสิงโตขาวซ้ายมือครับดูให้ดี สิงโตขาว ครับด้านหน้าเราครับด้านหน้าเรา สีขาวจะเป็นตัวเมียนะครับสีน้ำตาลอ่อนโคนต้นไม้จะเป็นตัวผู้ นะครับ อันนี้จะเป็นสิงโตขาว
นั่นไงนั่นไงตัวเป็นๆ
นี่ครับ ซ้ายมือท่านครับสิงโต อันนี้สิงโตสีน้ำตาลนะครับสิงโตแอฟริกาเจ้าป่า
ปูปูมัน